ชาวต่างชาตินะครับ ขโมยรถ ตู้มาจากปั๊มปตทนะครับ แล้วก็มาชน นะครับ
รถตามมามันขโมยมาไม่ต้องร้อง ไอ้ จู โดน ไอ้นี่ขโมยรถนะ
ชาวต่างชาตินะครับ ขโมยรถ ตู้มาจากปั๊มปตทนะครับ แล้วก็มาชน นะครับ
ขโมยมาตั้งแต่หน้าปั๊มมาที่มาไม่ทันเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนี่
รถตามมามันขโมยมาไม่ต้องร้องไอ้ จู โดน นี่ขโมยรถนะ ไม่มือไม่มือไม่ได้พี่รถเขา อ่าก็ก็ก็จอดลูกค้าเจอเจอเจอห้องหน้าปั๊มหน้าร้านเรียนต่างๆขึ้นเขาอ่ะตอนนี้เซ็ตมันโดนขึ้นรถ ว่าฝรั่งเนี่ยเขาเขายิงเต็นตาหน้าปั๊มมาแล้ว
อ่าไล่ฟัง รถตู้นี้รถคันนี้พุ่งเข้ามาชนเลย
ไม่ใช่พี่ฟังเขาก่อนมันขโมยมันตั้งแต่
มันขโมยรถมาที่มันขโมยรถมา
นั่นแหละรถก็บอกให้รถคันนี้มันพุ่งชน
ตรงนี้เรารถระวังระเบิดนะครับ
ระวังระเบิด
อ๋อมันขโมยรถเข้ามาคันนี้
ใช่ขโมยมานู่นผมมาเจ้าของรถมา
อ้าว
มันขโมยตั้งแต่หน้าปั๊มมันมันมันโดนไล่แต่หน้าปั๊มทิ้งแล้วอ่ะ
อยู่นี่เหรอ
นั่นน่ะพวกผมเหล็ก
จอดเดินเรียน
ครับ
แล้วก็มันขึ้นรถมาเลยนี่ตอนนั้น
อ๋อผีจอดตรงไหนอ่ะ
นั่นแต่ว่าควรนั้น
ว่าควร
ประมาณนั้น
แล้ว มันช่วยขึ้นมาเลย
ใช่ผมเห็นเห็นมันออกรถมาแล้ว
ตอนตอนนั้นในรถไม่มีใครนะ
มา
อันเกิดเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นครับ
ก็เกิดเหตุชาวต่างชาติคลุ้มคลั่งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับชาวต่างชาตินี้ได้ชกต่อย แรงงานชาวเพื่อนบ้านก็คือเมียนมานะครับ แล้วก็ถูกจับกุมไปโรงพยาบาล แล้วก็หนีออกจากโรงพยาบาลครับ แล้วก็มาขโมยรถตู้ของพี่น้องรถตู้นะขับขึ้นบนเขาป่าตองแล้วมีการไล่กันมาจนเกิดอุบัติเหตุนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็นำส่งชาวต่างชาติเสียสติไปโรงพยาบาลป่าตองนะครับ
มาเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมเป็นจังหวัดภูเก็ต ถ่ายพี่บอยด้วยนะ หือ ถ่ายพี่บอยด้วย ผมถ่ายให้ที่ตัด
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ